ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะในวันนี้เป็นการแถลงข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยค่ะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทยดิฉันดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชวันนี้มาพร้อมกับท่านรองโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณตรีชฎาศรีธาดาเรามีเรื่องที่จะนำเสนอต่อสื่อมวลชนถึงพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะในสามประเด็นหลักใหญ่ด้วยกันค่ะฉันขอเรียนเชิญคุณตรีชฎาศรีธาดานะคะท่านรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงปัญหาทางเศรษฐกิจในขณะนี้ที่รุมเร้าพี่น้องประชาชนเป็นอย่างหนักขอเรียนเชิญคุณปลอยชฎาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันตรีชฎาศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็จะมาแถลงในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งประเด็นนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนี่เป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ แต่ว่าท่านไร้น้ำยาในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ วันนี้ท่านแก้ด้วยการที่ ผักชีราคาแพง ท่านก็บอกว่าแก้ปัญหาด้วยการให้ทหารปลูกผักชีใช้ที่ของทหารทหารก็ขานรับทันที พอมีปัญหาเรื่องของพี่น้องสหพันธ์รถบรรทุกออกมาเคลื่อนไหวเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมา บอกว่าขอลดราคาน้ำมันดีเซลเหลือยี่สิบห้าบาท แล้วก็ช่วยลดภาษีสรรพสามิตอีกห้าบาท ก็เป็นประเด็นค่ะ คือแทนที่ท่านจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือทำอย่างไรให้พี่น้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องของราคาน้ำมันที่ทำให้เขาสามารถอยู่ได้ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ท่านกลับบอกว่าจะเอารถขนส่งทหาร มาช่วย แต่ท่านไม่ได้ช่วยนะคะ ท่านกำลังมาแย่งงานของ พี่น้อง ชาวรถบรรทุก ซึ่งในสหพันธ์นั้นมีรถบรรทุกอยู่จำนวน สี่แสน คัน เขาบอกว่าถ้าเขาหยุดวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น คัน แต่ทางทหารบอกว่ามีรถ เอามาสำรองช่วยขนส่งอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย คัน มันเพียงพอตรงไหนคะ แล้วก็น้ำหนักที่รถทหารสามารถขนส่งได้ ทหารเป็นคนออกมาให้ข้อมูลเองนะคะว่าสามารถขนได้ หนึ่งตัน สี่ตัน สิบตัน ขณะที่รถบรรทุกเขาสามารถขนได้ในน้ำหนัก ยี่สิบห้า ตันขึ้นไป แล้วท่านจะใช้จำนวนรถ เท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอเท่ากับจำนวนรถบรรทุกที่เขาได้รับความเดือดร้อน วันนี้กลับไปดูความเดือดร้อนพี่น้องและมาแก้ปัญหา ดีกว่าที่จะมาพูดแล้วทำให้ประชาชนรู้สึก สะท้อนใจว่านี่เรากำลังอยู่กับผู้นำประเภทไหนโดยเฉพาะท่านเองเนี่ย เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจต้องออกมาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉียบพลันนะคะ ก็ดูเรื่องของผักชีท่านบอกว่าให้ ทหารมาแก้ปัญหาปลูกผักชีท่านลืมกลับไปว่า ต่อหนึ่งไร่ผักชีสามารถปลูกได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะคะ รายได้ที่ขายได้ต่อหนึ่งไร่อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท แต่ท่าน ลืมกลับไปมองว่าท่านลงทุนลงแรงที่จะต้อง ลงทุนในการให้ทหารเนี่ย ปลูกใช้เงินไปเท่าไหร่ แล้วระยะเวลาของผักชีกว่าจะเติบโตได้เก็บเกี่ยวได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน เขาเรียกว่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ค่ะ มันไม่ทันความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหมูอีกนะคะ พี่น้องเกษตรกร ที่เลี้ยงหมูบอกว่า สิ้นปี ก็คือปลายเดือนธันวาคมนี้จะไม่หมูไม่มีหมูมาสู่ตลาดแล้ว ท่านอย่าท่านอย่าเสนอนะคะ พรรคเพื่อไทยหวังว่าท่านอย่าเสนอว่าจะให้ทหารไปเลี้ยงหมูอีกนะคะ ถ้าให้ทหารไปเลี้ยงหมูดังนั้นทหารน่าจะไม่ต้องขึ้นตรงอยู่กับกระทรวงกลาโหมค่ะ ควรจะไปอยู่กับกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงเกษตรนะคะ คือท่านพยายามจะด้อยค่าของทหารเรากำลังจะมองว่าทหารเนี่ยกำลังจะถูกด้อยค่าดังนั้นวันนี้ ปัญหาการเกษตรราคาข้าวตกค่ะแต่ทุกอย่างขึ้นหมดผักขึ้นหมูขึ้นแถมค่าไฟจะขึ้นอีก คนใช้ข้อความว่ารัฐบาลแจกของขวัญปีใหม่ขึ้นค่าไฟโดยทั่วหน้าไม่ไหวนะคะ สิ่งที่รัฐบาลต้องแก้คือแก้ปัญหาแต่อย่าไร้น้ำยาค่ะ คือคำนึงถึงหัวจิตหัวใจพี่น้องประชาชนใช้หลักรัฐศาสตร์ บวกนิติศาสตร์แล้วก็ต้องบวกเศรษฐศาสตร์ไปด้วยค่ะ คนอยู่ได้ด้วยการเมืองคนอยู่ได้เนี่ยปัญหาที่ทาง ฝ่ายค้านเองพยายามที่จะแก้ไขเรื่องของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นต้นทางของปัญหาปากท้องแต่ท่านก็ สุดท้ายมันก็ไม่ผ่านแต่ว่ามันก็ไม่ละความพยายามของ ฝ่ายค้านซึ่งก็นำโดยพรรคเพื่อไทยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือหลายคนถามว่าพลเอกประยุทธ์เสนอเรื่องของเอารถเนี่ยขึ้นมา ใช้แทนการขนส่งรถบรรทุก เขาเล็งไปถึงงบประมาณปีหน้าเลยนะคะ พอถ้าเกิดท่านใช้รถหนักเนี่ย รถต้องเสื่อมแน่ๆแล้วรถ สามพันเจ็ดร้อย คันเนี่ยไม่รู้ว่าซื้อมาปีไหน แล้วถ้าใช้ไปเนี่ยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังว่ากระทรวงกลาโหมจะไม่ขอเพิ่มงบในการไปซื้อรถมาทดแทนอีก สามพันเจ็ดร้อย คันนะคะ นี่คือเรื่องที่เป็นห่วงสำหรับสถานการณ์ทางการเมืองณขณะเวลานี้แก้ปัญหาข้าวให้พี่น้องเกษตรกรก่อนเถอะค่ะห้าบาทต่อกิโลกรัม ผักชีสี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัมมันต่างกันลิบลับนะคะ ขอความสามารถของรัฐบาลแล้วก็เห็นอกเห็นใจพี่น้องเกษตรกรด้วยความห่วงใยจากพรรคเพื่อไทยค่ะ